สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมายามตงยามมื้อแลงค่ะ น้ำไหลแฮงอยู่สิพาพี่พาน้องมายามเบิ่งตง สิลงบ่สิเป็นตาได้บ่นะคะ เห็นบ่ โอ้ยน้ำก็ไหลแห้งอยู่เนาะ โอ้ยปลามันหลอดไต่แพพี่ปลาขาว ปลาหลอดไต่แพ เฮ็ดจังได๋สิเอาได้บาดนี้พี่ อยู่ใต้แพพี่ พี่น้ำ พี่อีปูกับปูกับไต่ขึ้นเทิงพี่ มายามยามมื้อแลงค่ะปลาเพิ่นสิมั่งลง มักลงแพยามมื้อแลง เที่ยวสิยามก็สิฮอดเที่ยวสิมื้ออื่นนี่มันสิเน่า โอ้ยเบิ่งกุ้งกุ้งกุ้งพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ยกุ้งลงแพบานนี่ เบิ่งกุ้งกุ้งบานนี่ โอ้ยได้ก้อยกุ้งแล้วพี่น้องสิพาพี่พาน้องมาก้อยกุ้งใส่ไอ้บักนาวใส่ข้าวคั่วหัวหอมหอมหอมเบิ่งมื้ออื่น กุ้งลงแพแล้วพุ่น โอ้ย กินก้อยกุ้งละบานนี่ พี่ไตแซ่เลยพี่ กุ้งสิมักลงแพยังมื้อแลงเนาะโอ้ยปลาตัวนี้ก็อยู่ทางใต้พี่พีชนี่ขาวๆนี่ กุ้งลงแพแล้ว
นี่ก็ตาย มันเดี๋ยวไปว่า
กุ้งกุ้งกุ้ง มีปลาบ่ ยกเบิ่ง เขาได้หมกบ่ กุ้งต้มแพโอ้ยมีหอนงูเฮ้ย
งูก็มีบ่
งูก็มีพุ่น
โอ้ยงูยังไงนะ ไปตัวอะไร
ตัวอะไรตัวอะไรนั่น
เรียกข้อเรา
มีงูน้ำมีงูน้ำพี่น้องงูสิงบ่มือเช้ามายามกับพ่องูสิงได้ตัวหนึ่ง โอ้ยหมันงูหมันงูบ่ หุ่นยกข้อพอวออยู่หุ่นหุ่นหุ่นยกข้อพอวออยู่หุ่น สิงบ่ เอ้าตู้ขึ้นมาเบิ่ง ตู้ขอแพ้ขึ้นมาเบิ่งจับยกยกยกขึ้นมาเบิ่ง กุ้งกำลังลง เนี่ยขอบขอบ นี่ขอแพ้เข้ามา ปู ปูไปตำใส่บักฮุง ตำปูปลาร้าเพิ่นว่าใส่ปูสดๆงูเบิ่ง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 แนงูหยังน่ะเบิ่งคักๆก่อนงูหยังเพิ่นยกข้อพอวออยู่
งูแหง
แม่นบ่ เอ้า
ลบงูเริ่ม
อุ้ยปลานี่ อยู่ตึกอยู่พี่น้องโอ้ยปลาซิวโอ้ปลา
งูสองตัว
งูเหรอ แม่นบ่ปลาคอตัวนั้นเฮ้ย โอ้ยพุ่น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 
เออโอ้
เอางูออกซะก่อน โอ้พอได้หมกอยู่พี่น้อง พอได้หมกอยู่
โอ้
หางขึ้นยากแต่โอ้ยงูสองตัวอีหลีตัวละทิศ
เป็น
พอก็ได้อยู่บ่
โอ้
งูก่อนให้งูหยังนึงดี
โอ้แค่มันสั่นแฮะ
แผลสั่นมันยามยากอยู่ มื้ออื่นแล้วเอาแพร่ขึ้นให้ยายมาเย็บต่อไว้ หน้าหนาวมาแห้ง ยามยากโอ้ได้อยู่ได้อยู่
มึงหันไว้เด้อเดี๋ยว ไม่สิจับงูออกก่อนบ่
เอางูออกก่อนนี่สิ เลยปลาเอาถอนเข้ามาหากันในตัวนี้นี่ เออถ้าได้หมกกี่ดอกก็พอก็ได้ โอ้ย ถ้าได้หมกอยู่ยังมาแลกก็ล่องดีอยู่เนาะ ปลาสิมักล่องยังมาแลกนี่ล่ะ จังตัวเดียวงูนะงูอันนี้ งูกระติด ฝุ่นกุ้งตัวบักใหญ่นึงไต่ขึ้นฝุ่นเพชรนี่ งูสิง
ไอ้ใดงูสิงเด้อบะเป็นไง
งูสิงงูสิง ไอ้สิเอาไปต้มมาเด้อเอาไปต้มซ้ำนี่ก็ต้มอิ่มอยู่ได้นี่ งูสิงนี่ โอ้ยโอ้ย จับไปเลยทิศ อ้าย นี่มาพี่ละทิศทิศทิศ
<laughs>
เอามันงูออกกัน
ญาติเหมือนกันเนี่ย
นี่ จับหางมันโยนแล้วหน้านี่
ไปละ เอา
ย้ำเทียบยังโยนมาใส่เข้าเด้ จับ ออกมาที่ละเจ้าของ จับโยนทิพ พูด จับโยนปล่อยไปตามธรรมชาติของเพิ่น พูดงูสิงเพิ่นล่องแพ้ผู้ใดมักต้มกับแซ่บๆได้พี่น้อง
เอาเนี่ยมาใส่
ใส่ละกะตา ใส่กะตา โอ้ยปลางามอยู่ ก็ตะมกอยู่ตัวปลาคอก็ได้ พอได้ปนอยู่ตัวละปลาคอ ตักใส่กะตา เป็นเบ็ดน้ำกะตา กุ้งบ่ ไปก่อยคือพี่สู้น้องกินเมืองเนาะ
น้ำไหลบ่แห้งน้ำไหลแห้งเลย
น้ำมันไหลพันแห้งน้ำไหลแห้งนั่นเอ้ย
นะ
เด็ดปนอยู่ถ้าเด็ดมก คอเหลือมลงยังขึ้นเนาะ
ไม่เป็นไร
ปลานิ่นก็ได้ ปลานิ่นหน่อยปลานิ่นขี้ใจ ถอนไม้ที่ละเฮ้ย
ไม่ได้
นั่นน่ะบอก เออเศร้าหมด ก้นแพมันสั่น
เอา
เดี๋ยวให้ อีแม่มาเย็บก้นแพใหม่ อยู่ในคุณ
ทิ้ง เอาปะ
เออปลาคอก็ได้อยู่ คอสองตัว มื้ออื่นแล้วกุ้งสิลง อันนี้มื้อแรงยังลงเลยนี่ ไม่บ่ ฮะ อยู่เสาจังมายามอีกแต่เช้า ใหญ่บ่ ฮะ มันก็ตายบัน เอา แม่นบ่ เอาตกขยูนมั้ง
คนละตัวบ่
เออ
โอ้ยมันเป็น
มื้อเช้าก็ถืองู งูไปงูตาย มื้อเช้าก็ถืองูตัวหนึ่งมันตายแล้วไป เอาไปหมกสู่พี่สู่น้องกิน พ่อก็เต้นดุบๆอยู่หุ่น อันนี้ก็พ่อได้หมกพ่อได้ปนนี่ตีปนปลาคอขี้ข้าผ้าค่ายเบิ่งมื้ออื่นนี่ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม YouTube ช่องโชคถาวรรถเกี่ยวนะจ้า สวัสดีจ้า